ห้าเจ็ดเจ็ดห้า เครียดวิตกกังวลทำให้ใจร้อนรนทำคุณคนไม่ขึ้นก็ได้ เป็น case study ที่ดูน่าสนใจน่าพิจารณา ก็มีข้อมูลภาพประกอบนะครับ เบอร์มือถือหลักการในเบื้องต้นไม่นับสามตัวแรกดูเจ็ดตัวท้าย ในเจ็ดตัวท้ายไม่ว่าจะมีเลขอะไรก็ส่งผลกับผู้ใช้นั้นๆ อย่างในเคสเนี่ยนะครับ คือเขาเคยใช้เบอร์ที่มีมาสี่ปี ก็คือเลขสาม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  เจ็ดห้าเจ็ดห้า โอ้โห เจ็ดห้าห้าเจ็ด เยอะมาก ยังไงต้องสมผลกับเขา เจ็ดห้าห้าเจ็ด มันทำให้ใจร้อนรนก็ได้ ทำคุณคนไม่ขึ้นก็ได้ ทำให้คนเครียดวิตกกังวลจริงจังอะไรมากกว่าปกติได้ ถ้าเก่งๆไปเลย ถ้าเครียดมีปัญหาทะเลาะคนก็มีปัญหาหนักไปเลย ทีนี้น่าสนใจคือต่อมาเบอร์ก็มีการใช้อีกนะครับเจ็ดปี ก็เป็นเลขทำนองนี้ค่อนข้างเยอะ ก็คือเจ็ดห้าเจ็ดนะครับสามสามหกหกแล้วก็เจ็ดห้าเจ็ด ห้าห้าหกหก สามตัวแรกไม่นับนะครับชีวิตก็ต้องเจออะไรยากๆเรื่องของการทะเลาะกันเหนื่อยยากแล้วพอย้ายมาอีกเบอร์หนึ่งเขาก็ยังหาเลขที่สอดคล้องกับวิบากกรรมความทุกข์คือ